แค่ได้พบกัน แค่ในบางวันก็พอ ฉันยินดีจะรอหากวันไหนไม่ได้พบเธอแค่ได้พบกัน เก็บเอาไปละเมอ หัวใจมีแต่เธอเต็มพื้นที่สี่ห้องหัวใจ ได้แอบรักเธออย่างนี้ต่อไป ก็มีความสุขแล้ว ให้ความรัก มันเติบโตที่ใจ ปลูกมันไว้ ในส่วนลึกที่สุดในใจอยากจะขอ ยืนอยู่ใต้ร่มเงากับเธอเรื่อยไป แม้ไม่เคยได้รู้ใจก็ไม่เป็นไร ฉันรักเธอ แฟนคลับไบร์ทห้ามแพ้นะครับ มันเติบโตในใจ ปลูกมันไว้ ในส่วนลึกที่สุดในใจอยากจะขอ ยืนอยู่ใต้ร่มเงากับเธอเรื่อยไป แม้ไม่เคยได้รู้ใจก็ไม่เป็นไร ฉันรักเธอ แม้ไม่เคยได้รู้ใจก็ไม่เป็นไร ฉันรักเธอ หนีเลย แหมเมื่อกี้กะจะหล่อซะหน่อยลื่นบันไดซะงั้น ครับวันนี้ก็ นะมีความสุขกันหรือเปล่าครับ ขอบคุณมากๆนะครับกับงาน Welcome to the ASEAN นะครับ ที่ให้โอกาสได้มาร้องเพลงให้ทุกคนได้มีความสุขกันที่นี่นะครับ ก็วันนี้ก็ไม่ได้หมดแค่นี้นะครับ คนต่อไปผมว่าทางนู้นน่าจะรู้กันดีนะครับว่าเป็นใคร มายังไงขอเสียงเรียกไบร์ทออกมาเลยดีกว่าครับหนึ่งสองสาม อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง อย่างนี้ไบร์ทจะออกไหมเนี่ย อีกทีหนึ่งหนึ่งสองสาม เอาไบร์ทมาเลยไบร์ท
สวัสดีครับ เพราะ รักมันคงน้อยไป ทำให้หัวใจ ไม่ได้ ไปต่อ ฉันจึงไม่ฝืนใจ เพราะยังไงแล้วเธอก็คงจะเลือกเขา ขอดูมือหน่อยได้ไหม ยอมรับความพ่ายแพ้ แต่เจ็บขนาดนี้ ถึงเวลาที่เธอจะทิ้งกันใช่ไหม วาระสุดท้ายฉันกลายเป็นแค่คนอื่น รู้แล้วว่าฝืนยื้อเธอต่อไปไม่ได้ วาระสุดท้ายรักเธอเท่าไรไม่มีความหมาย ก็จะเหลือแค่ความเดียวดาย สุดท้ายฉันมีแค่เจ็บสถานเดียว แฟนคลับผมช่วยหน่อยครับ ควรจะทำเช่นไร กับชีวิตที่ ไม่มี เธออยู่ ไม่รู้วิธีหายใจ ในวันคืนที่มันไม่มีเราอีกแล้ว ยอมรับความพ่ายแพ้ แต่เจ็บขนาดนี้ ถึงเวลาที่เธอจะทิ้งกันใช่ไหม ฉันกลายเป็นแค่คนอื่น รู้แล้วว่าฝืนยื้อเธอต่อไปไม่ได้ วาระสุดท้ายรักเธอเท่าไรไม่มีความหมาย ก็จะเหลือแค่ความเดียวดายสุดท้ายฉันมีแค่เจ็บสถานเดียว ขอเสียงชาวขอนแก่นหน่อยได้ไหม อ้าวท่อนต่อไปนะครับผม ใครร้องได้ช่วยร้องหน่อยนะ วาระสุดท้ายฉันกลายเป็นแค่คนอื่นครับผมดังๆนะ one two วาระสุดท้าย รู้แล้วว่าฝืนยื้อเธอต่อไปไม่ได้ วาระสุดท้าายรักเธอเท่าไรไม่มีความหมายก่อนจะเหลือแค่ความเดียวดายสุดท้ายฉันมีแค่เธอสถานเดียว เมื่อรักกำลังจะตายสุดท้ายฉันคงต้องเจ็บและหายไป ขอบคุณครับ สวัสดีชาวขอนแก่นทุกคนเลย ขอแนะนำตัวก่อนนะครับ ผมไบรท์นะฮะไบรท์วิชเวทนะครับหรือว่า Bright AF เก้า นะครับยินดีที่ได้รู้จักทุกๆท่านนะครับ ก็สำหรับครั้งนี้นะฮะก็ ถือว่าได้มาติดๆกันเลยนะ ไม่นานมานี้ก็เพิ่งมาตลาดตลาดต้นตาลนะครับผมก็ คนเยอะแบบนี้แหละ ที่สำคัญน่ารักเหมือนเดิมเลย ขอบคุณมากนะครับผมที่ให้การต้อนรับพวกเรานะฮะชาว เอ เอฟ อย่างดีมาตลอดนะครับผม ก็สำหรับเพลงที่เพิ่งจบไปเมื่อสักครู่นะฮะชื่อเพลงว่าอ่ะเดี๋ยวครับพี่ <laughs> ยัง ผมยังไม่ได้โปรโมทเพลงผมเลยรีบเลย อ่ะสำหรับเพลงที่เพิ่งจบไปนะครับชื่อเพลงอะไรฮะ โอ้เยี่ยมมากวาระสุดท้ายนะครับผมฝากด้วยแล้วกันนะครับเป็นซิงเกิลล่าสุดของผมเองนะฮะก็ยังสามารถเข้าไปฟังกันได้นะครับทาง YouTube นะฮะหรือว่าถ้าชอบนะครับผมก็สามารถโหลดได้นะฮะทาง iTunes นะครับผมก็ ช่วยอุดหนุนกันด้วยละกันนะฮะโฟร์แชร์ไม่ต้องเข้านะครับ โอเค สำหรับเพลงต่อไปนะครับผมเอาเพลงนี้มาเพื่อหวังว่าทุกคนน่าจะร้องกันได้อย่างแน่นอนนะครับผม ก็เปิดไปแล้วล่ะเมื่อกี้นะ <laughs> ก็ได้ยินไปบ้างนะครับเพลงนี้ฮะแสงสุดท้ายครับมา ผมไม่เชื่อนะฮะถ้าใครร้องไม่ได้นะ ขอดูมือหน่อยได้ไหมฝั่งนี้ ร้องประมาณเดินนานเพียงหนึ่งใจ กับทางที่โรยเอาไว้ด้วยความหนาว ดูแล คน ทิ้งเธอ จนมันแทบจะทนไม่ไหว ชีวิตทำไมอยากเย็นขนาดนั้น สองมือจะมีเรี่ยวแรงขนาดไหน แต่หัวใจ ของคน ยังยืนย จะไม่ท้อใจในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไปในคืนที่โลกเธอ วันเวลาไม่เคยจะหยุดเดิน อย่างไรเราคงต้องเดินไปกับมัน เก็บทุกความผิดพลั้งเป็นคำเตือนให้เราเข้าใจยังไงว่าชีวิตเริ่มต้นจากคำว่าฝ่าฟัน ขอเพียงใจเราเท่านั้นไม่หวั่นไหว บทชีวิตของเรา เราจะทำให้มีความหมายดังๆ ฉันยังคงก้าวไปยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไปในคืนที่โลกจากนาทีที่ความรักนั้นพร้อมเป็นเพื่อนตายเส้นทางนี้ฉันยังมีจุดหมายตราบใดที่ปลายท้องฟ้ามีแสงรำไรจะไปจนถึงแสงสุดท้าย ขอเสียงดังๆเลย แงมองฟ้ายังนึกถึงวันเก่ามันคงจริงที่ทางยาวไกลก่อนหัวใจ ภาวนากับความมืดมิด ขอให้รักยังคงครองเราอยู่เติมพลังให้ใจดวงนี้ไม่ยอมแพ้ ขอดังๆได้ไหม นั่นก็คือที่ฟ้า ตรง ฉันยังคงก้าวไป ยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไปในคืนที่โลกจากนาทีที่ความฝันนั้นพร้อมเป็นเพื่อนตายเส้นทางนี้ฉันยังมีจุดหมายตราบใดที่ปลายท้องฟ้า มีแสงรำไร จะไปจนถึงแสงสุด จะถึงแสงสุดท้าย ตราบใดที่ปลายท้องฟ้า ตราบใดที่ปลายท้องฟ้า
ขอเสียงปรบมือให้กับพี่แอน พี่แม็ก พี่ไบร์ทจากบ้าน เอ อีกครั้งหนึ่งครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะเดี๋ยวขอเชิญพี่แอนกับพี่แม็กมาพูดคุยกันสักนิดนึงนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีเชิญด้านหน้าเลยนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะเดี๋ยวเริ่มอ่าเดี๋ยวเริ่มจาก เริ่มจากพี่ไบร์ทก่อนแล้วกันเนาะตอนนี้คนยังอินกับแสงสุดท้ายก่อนนะคะ
อ่า
ค่ะก็อยากถามว่าแรงบันดาลใจในการเข้าบ้าน
ครับผม
เอ เอฟ เนี่ยเริ่มจากอะไรคะ
โอ้ง่ายๆเลยฮะ คือชื่นชอบครับผมชื่นชอบในการร้องเพลงตั้งแต่เด็กแล้วนะฮะ
ค่ะ
ก็พอพอเรารู้ความฝันเราคืออะไรก็พยายามค้นหา
ค่ะ
พยายามหาลู่ทางที่จะแบบไปถึงฝันของเราได้ก็คือการเป็นนักร้อง ตอนนั้นคืออยากจะมีซิงเกิลเป็นของตัวเองสักเพลงหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฝันตั้งแต่เด็กๆเลยอยากมีซิงเกิลเป็นของตัวเอง
ครับผมแต่ตอนเด็กๆเราก็เด็กไปอะไรอย่างเงี้ยยังประกวดไม่ได้
ค่ะ
พออายุถึงก็ไปประกวดตามเวทีต่างๆนะฮะ
ค่ะอ่าเดี๋ยวต่อไปเริ่มที่ต่อไปไปที่พี่แม็กซ์ละกันค่ะ
พี่แม็กนะครับ
ค่ะได้
คนนี้เป็น The Winner นะครับใน เอ เอฟ สิบสอง ด้วยใช่ไหมครับ
โอ้ค่ะจากการแข่งขัน เอ เอฟ เนี่ยตอนที่เราเข้าไปในบ้าน เอ เอฟ เนี่ยเรามีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
อ่า
ตอนที่ได้เข้าแล้วคือแบบ
ค่ะ
ตอนนั้นดีใจมากครับ เพราะว่าอย่างผมเองอ่ะคือไม่ได้ประกวดแค่แบบครั้งเดียวครับ คือหลายครั้งมากครับ
อ๋อ ที่เข้าไปในบ้าน เอ เอฟ เหรอคะ
ใช่ครับคือแต่ที่ที่ประกวด
หรือว่าเวทีอื่นด้วย
เอ เอฟ คือสองครั้งครับ
โอ
แต่ว่ารวมๆกับเวทีอื่นเนี้ย
้
คือกว่าเราจะคือมันเป็นความฝันของเราครับ
ค่ะ
แล้วเราไม่หยุดคือประกวดมากี่ปี แล้วก็ประกวดมาอย่างนั้นครับ
ค่ะ
ก็คือพอมาได้ที่ เอ เอฟ นี่คือภูมิใจมากครับ
ค่ะนี่ก็คือเป็นพลังของเยาวชนไทยนะคะที่ไม่ไม่ท้อเนาะเรียกว่าไม่ท้อต่อความฝันตัวเองนะคะ
อ่า ใช่แล้วครับ มาที่
ค่ะแล้วไปต่อที่พี่แอนค่ะ
พี่แอนเอ เอฟ หก นะครับ
ค่ะ สวัสดีอีกรอบนะคะ แอน เอ เอฟ หก นะคะ ค่ะ
ค่ะ
ถามว่าอะไรนะคะ โทษ
แรงบันดาลใจในการ
ส่วนคำถามอีกครั้งหนึ่ง
ตอบอะไรคนละ
เข้าบ้านเอ เอฟ ค่ะแล้วก็ความรู้สึกที่มีตอนอยู่ในบ้านนะ
ค่ะ
อ่า
แรงบันดาลใจจริง ๆ แล้วทุกคนมีความฝันอยู่แล้วนะคะ เด็กๆน้องๆ
ครับ
หนูๆ นี่ก็อาจจะอยากฝันเป็นแบบนางสาวไทยอะไรอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ
ตอนเด็กๆ เราก็ฝันแบบนั้นค่ะ แต่พอทราบว่าตัวเองเนี่ยอยากแบบ
ค่ะ
พอร้องเพลงได้ก็เลย เอ๊ะมีเวทีไหนที่อายุเราถึง
โอ้โหนี่ นี่คือแค่พอร้องได้เหรอคะแล้วเราจะเรียกว่าอะไรเนี่ย
พอร้องได้แล้วมีเวทีให้เราได้ไปฝึกไปประลองอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ไปสมัครเรื่อยๆแต่พอมีเวที
ค่ะ ค่ะ
เอ เอฟ มานี่ความน่าสนใจมันอยู่ตรงที่ว่ามันถ่ายทอดสดตลอด ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ใช่ค่ะ
อ่า
ทุกคนได้เห็นทุกอิริยาบถของเราไม่ว่าจะ
ใช่
ใช่ครับ
กินเดินนั่งนอนซ้อมร้องเพลงซ้อมเต้นอะไรต่างๆนะคะก็เลยแบบทำให้เรารู้สึกสนใจในเวทีนี้
ค่ะ
ครับ
ก็ไม่กลัวที่จะเดินไปไปสมัครนะคะบอกเลยน้องๆทุกคนที่อยู่ณที่ตลาดนี้เนี่ยนะคะไม่ต้องกังวลเลยว่าจะเป็นเวทีเล็กเวทีน้อยใครที่ชื่นชอบในการร้องเพลงหรือว่าชื่นชอบการเต้นมีอะไรเข้ามาเข้ามาให้เราเป็นโอกาสก็แล้วแต่เนี่ยคือเดินพุ่งเข้าไปเลยไม่งั้นโอกาสจะหายไปจากเรานะคะ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
แต่พอได้เข้าไปอยู่ในบ้านนี่ความสุขนี่บอกได้เลยว่าทุกคนประสบกับตัวเองคือมันเป็นช่วงชีวิตหนึ่งที่บอกได้เลยว่าหาที่ไหนไม่ได้แล้วก็เป็นช่วงชีวิตที่สุด
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็สนุกที่สุดในชีวิตด้วยค่ะ
ค่ะ และสุดท้ายนะคะ อยากให้ฝากผลงานค่ะ ทุกๆคนเลยฝากผลงานให้กับน้องๆที่อยากติดตามผลงานของทั้งพี่แอน
ค่ะ
พี่แม็กซ์ แล้วก็พี่ไบร์ทค่ะ
ได้ค่ะไหนๆไมค์ก็ไม่อยู่ในมือเราแล้วนะคะเราก็จะโปรโมทซิงเกิลใหม่ล่าสุดของเราที่เต้นไปเมื่อสักครู่นี้นะคะชื่อว่าเพลงตบมะนะคะ
ครับ ตบมะ
ใครหลายๆคนที่เคยเจอแบบว่าโดนแย่งของรัก <laughs> หรือว่าเป็นสาวแซ่บคนหนึ่งที่รู้สึกว่าคำว่าตบมะเวลาเพื่อนสาวคุยกันแบบตบมะจะได้จบหรืออะไรเงี้ยนะคะก็ฟังเพลงนี้กันเลยค่ะกับเพลงตบมะนะคะดาวน์โหลดกันได้แล้วนะคะดอกจันสี่เก้าสอง
อ่า
สองสี่สี่ สามหนึ่งหนึ่งนะคะรวมไปถึง YouTube ก็มีให้ดาวน์โหลดให้มีให้ฟังกันแล้วนะคะแล้วก็
ครับ
วันที่ ยี่สิบห้า มกราคมนี้นะคะ เอ็ม วี ตัวเต็มจะออกแล้วบอกเลยว่าเต้นแซ่บกว่าที่ยืนอยู่ตรงนี้แน่นอนนะคะ
อ่า เต้น เต้นต่างหูหลุดเลยทีเดียว
ต่างหูหลุดกันเลยทีเดียวฝากกันด้วยแล้วกันค่ะกับเพลงตบมะค่ะ
ครับผม
ครับ ครับสำหรับผมนะครับ ก็มีตอนนี้มี เอ เอฟ สอง The Series นะครับเกาะคนกล้าเกมล่าฝันที่เพิ่งปิดกล้องไปไม่นานครับ จะได้ดูกันช่อง True for You แล้วก็ True Vision ครับ จะได้ดูกันประมาณเดือนพฤษภาคมนี้ครับ ก็มีซิงเกิลที่ปล่อยไปได้ไม่นานครับ รักต้องการอยู่กับเธอครับของ The Phonolist ครับ และของผมเองเดี๋ยวจะได้ฟังกันประมาณเดือนหน้าครับ ใช่
ครับผมนะฮะวาระสุดท้ายมา
อ่า
<laughs> เลียนแบบตกมะนะฮะ ก็
อ๋อนี่โยงเข้าเพลงโอเคได้ได้ <laughs> โอเค
<laughs> ก็ช่วยฟังกันด้วยละกันนะครับผมถ้าชื่นชอบหรืออะไรเมื่อกี้นะฮะวาระสุดท้ายนะครับ ก็เป็นซิงเกิลล่าสุดของไบร์ทนะครับ ก็ฝากด้วยถ้าชอบก็ดาวน์โหลดกันได้นะฮะถูกลิขสิทธิ์นะครับ อ้าวอ้าวนั่นไง
อ้าว
เป็นการพางกหัวโอเคครับผมถูกลิขสิทธิ์แบบ
เออค่ะใช่
ถูกลิขสิทธิ์นะฮะ
นี้ ใช่ใช่
นะก็ถ้าใครไม่ได้ใช้
ค่ะ
iPhone ไม่ได้ใช้ เค เค Box อะไรนะครับผมก็มีรหัสดาวน์โหลดด้วย
ค่ะ
นะฮะ ดอกจัน สี่เก้าสอง สองสี่สี่ หนึ่งสองหนึ่ง ครับ
อ่า
ดอกจันสี่เก้าสองสองสี่สี่หนึ่งสองค่ะ
สองสี่หนึ่งสองหนึ่ง
หนึ่งสอง
หนึ่งสองหนึ่ง
หนึ่งสองหนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งสองหนึ่ง
ครับ
อันนี้หนึ่งสองหนึ่งอันนี้สามหนึ่ง
อ่า
อ่
หนึ่งอ่า
อ่
า
อ่
ลงท้าย
า
า
ก็ไปติดตามกันได้แล้วกันนะคะสุดท้ายค่ะ
ไปโหลดกันได้นะคะ
ครับ
ขอเป็นตัวแทนน้องๆทั้งสามคนทั้งสองคนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ขอบคุณ ทุกคนที่อยู่ที่นี่ในตลาดวันนี้นะคะที่มาร่วมสนุกกับพวกเรานะคะรับรองว่าครั้งหน้ามา เอ เอฟ นี่จัดเต็มอีกแน่นอนนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะผู้ใหญ่ใจดีที่ให้พวกเราได้มาร่วมในงานวันนี้ด้วยนะคะขอบคุณมากๆนะค
ค่ะแล้ว
ครับ
อ่าก่อนจากกันเดี๋ยวเราจะให้พี่ๆนะ
ก่อนจากกันนะครับ
ค่ะ
คะจับของรางวัลอ่าเป็นตุ๊กตาน้องอาเซียนของเรา
อ่า
โอเค
ค่ะ
ควันนะ หลายใบเลยเหรอคะ
ค่ะ
จับรางวัลผู้โชคดีนะครับที่แจกแบบสอบถามในช่วงเช้าเอ้ยในช่วงที่ช่วง
อ๋อ โอเค
เริ่มงานเนาะใช่ค่ะ
ค่ำนี้นะครับ
รายชื่อแรกนะคะชื่อว่าน้องปะนิธิ นามสกุลค่ะ กุณสุนทรธรรมค่ะ
อ่ามาไหมครับน้องปานิธิ
มีไหมคะ ปานิธิกุณสุนทรธรรมไม่มีนะคะ
ไม่มีนะครับ
ไม่มีอ่าผมนะครับ คุณปาริชัดศรีกำพล อยู่ไหมฮะ
ปาริชัดศรีกำพลครับ
ครับ
ไม่อยู่นะครับ
ไม่อยู่
ไม่อยู่ของผมต่อเลยครับ คุณสงกรานต์ ทองสุขนอกครับอยู่ไหมครับ
มีไหมคะ
สงกรานต์ทองสุขนอกอยู่ไหมครับ
รางวัลต่อไปนะคะ ชื่อคุณบุญหน้าทองค่ะทานไพศาลมีไหมเอ่ย มีไหมคะ
มีไหมครับ
นามสกุลทานไพศาลค่ะมีไหมคะ ไม่มีผ่านไปค่ะ
ไม่อยู่นะครับ
คนต่อไปครับ คุณพรนิรันดร์ คงจรูนศิลป์ พรนิรันดร์อยู่ไหม
นามสกุลพรนิรันดร์มีไหมคะ
ชื่อจริงฮะพรนิรันดร์
อ๋ออ๋อชื่อจริงพรนิรันดร์โอ้โห
อ๋อ
พูดเบาตกใจ
คงจรูนศิลป์ไม่อยู่ครับ
ไม่มีนะโอเคน้องแม็ก
ไม่มีครับต่อครับ นายสมศักดิ์แสงทองครับ อยู่ไหมครับ
อ๋อมาแล้วครับ
อยู่ด้วยขอเสียงปรบมือให้พี่เขาด้วยค่ะ โอ้ย
คุณพี่มาตั้งแต่โชว์แรกเลยนะครับ
ดีใจอ่ะ ยินดีด้วยนะคะพี่ พี่แต่งตัวแบบฮิปสเตอร์มากเลยหนูชอบ นะคะฮิปสเตอร์จริงๆคนต่อไปค่ะคุณพนิดาค่ะมีไหมคะ พนิดามีไหมคะ
ไม่อยู่
ใครชื่อพนิดานี่ได้ไปเลยนะคะหนูเองค่ะ อ๋อไม่ได้นะคะ
คนต่อไปครับคุณสาวิตรีชัยวุฒิ ชัยวุฒิหรืออะไรไม่รู้เหมือนกัน
คุณสาวิตรีครับ
คุณสาวิตรีฮะ ไม่อยู่
โอเคคนต่อไปนะคะ
ไม่อยู่นะครับ
คุณประพันธ์ค่ะ คุณประพันธ์มีบอกเบอร์โทรด้วยนะคะ <laughs> คุณประพันธ์เดี๋ยวโทรตามนะคะโอเค อีกคนละใบโอเคน้องไบรท์
คุณพางนิธิกุลครับ
คุณพานิธิกุล
อ๋อ คุณนางคุณนางนาง
อ๋อคุณนาง
นางทินิกุลอ่า
อยู่ไหมครับ
อยู่ไหมคะ
ไม่อยู่นะครับ
ไม่อยู่
อ่าน้องแม็กบอกไปแล้วยังโอเค
อ๋อเดี๋ยวเราจะโทรตามสำหรับคนที่มีชื่อ
แล้วมีเบอร์มีเบอร์โทรนะคะ
ท้ายบัตรอีก ใช่ครับ
คนต่อไปคนสุดท้ายนะคะคุณบุษรินค่ะนิมิต
ครับ
นก มีไหมคะ บุษรินค่ะ
ใช่ไหมเอ่ย
นิมิต ไม่มีโอเคไม่เป็นไรค่ะมีเบอร์โทร
อ๋อใช่ครับกำลังลงมาครับ
อ๋อลงมาแล้วอ๋อคนนี้นี่เองที่ไปจูงมือมาเต้นโถ
อ่ามาแล้ว
ยินดีด้วยค่ะ
<laughs>
โอเคค่ะ
อ่าและรางวัลสุดท้ายในช่วงนี้ก็ออกไปแล้วนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ขอขอบคุณทั้งสามท่านค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่
อ่าขอเสียงกรี๊ดส่งค
ครับ
ะ
นจากบ้าน เอ เอฟ หน่อยเร็ว
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวไหนๆมาถึงที่นี่ตลาดต้นตาลครบทั้งสามคนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวขอเชิญถ่ายรูปร่วมกันตรงนี้ก่อนนะครับ
อ๋อ เมื่อกี้ยายมาไม่ทัน
อ๋อเมื่อกี้คุณยายมาไม่ทัน
ยายบอกขายของอยู่ให้โอกาสยายแป๊บหนึ่ง
อ่า
คุณยาย
วิ่งมาอยู่วิ่งมา
อ่ะคุณคุณยายอยากรับกับใครคะเลือกได้เลยค่ะ
โอเค
คนไหนครับ
ยายต้องผู้ชายแล้วล่ะถ้าอย่างนั้นน่ะ
อ่ะทุกคนเลยอ่ะคุณยายอยาก
รับกับทุกคนเลย
อ๋อโอเค
ถ่ายรูปกับทุกคนเลย
คุณยายคุ้มจริงๆนะครับโอ้โหดอกไม้บนหัวคุณยายที่มาช้าเพราะว่าทำดอกไม้ที่บนหมวกอยู่หรือเปล่าครับ
ยายแต่งตัวแซ่บมากเลยนะ
ค่ะคุณยายไปเตรียมหมวกอยู่นะคะ
ร้านอะไรนะคะ
ครูดวงกาแฟโบราณค่ะ
นี่
นี่ใครรู้สึกง่วงๆก็ไปเลยนะคะ กาแฟร้านป้าเขานะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะเดี๋ยวขอถ่ายเดี๋ยวขอให้พี่ๆทั้งสามคนเนาะถ่ายรูปค่ะ
ขอเชิญถ่ายรูปด้วยกันตรงนี้ครับ นี่ก็เป็นเหมือนกับเป็นตัวแทนนะครับพลังของคนรุ่นใหม่นะครับที่
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะที่จะก้าวเข้าไปสู่ประชาคมอาเซียนพร้อมๆกับพวกเราชาวขอนแก่นทุกคนค่ะ
อ่า ครับผมเป็นเรื่องการกล้าแสดงออกนะครับกล้าแสดงความสามารถนะครับวิ่งตามความฝันนะครับเขาบอกว่าดนตรีไม่มีพรมแดนครับเราสามารถใช้เพลง่ของเราถึงแม้ว่าต่างชาติจะฟังไม่ออกนะครับแต่ว่า
ใช่ค่ะ ใช ใช่แล้วค่ะ
ทางดนตรีนะครับท่วงทำนองแล้วก็จังหวะคำร้องนี้สามารถที่จะทำให้เราร่วมสนุกด้วยกันแม้ว่าเราจะอยู่ชาติใดนะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะเรียกได้ว่าสื่อถึงได้กับทุกๆชนชาตินะคะเพลงเศร้าเพลงสนุกอย่างเพลงของพี่แอนเมื่อกี้นะคะเขาก็บอกว่าเพลงตบแม้เนี่ยเป็นตัวแทนของสาวแรงนะคะอ่าเป็นสาวแรงสาวสมัยนี้อะตบแม้จะได้จบอย่างนี้นะคะค่ะแล้วก็เรียกได้ว่าทั้งสามท่านนี้นะคะก็เป็นตัวแทนของวัยรุ่นที่ไม่หยุดฝัน
อ่า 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 ครับ อ่า
หลายๆคนเนี่ยทั้งสามคนเลยผ่านหลายเวทีมาแล้วแต่ว่า
ใช่ครับ
ล้มก็ต้องลุกแล้วก็สู้ต่อไปนะคะ
ใช่แล้วครับ
น้องๆหลายๆคนที่นี่ก็อยากให้เอาพี่เขาเป็นตัวอย่างเนาะเป็นการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์